พอเราพูดถึงงานศิลปะหรือว่าพูดถึงคำว่าพิพิธภัณฑ์เรามักจะมองว่ามีงานมาตั้ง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 แล้วคนมาดูแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่มากไปกว่านั้นเยอะมากอยากให้ท่านผู้อำนวยการเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่ามันมีอะไรบ้างคะ
คือนอกจากนิทรรศการถาวรนะครับที่เรามีอยู่ทั้งหมด 4 ชั้น ชั้นล่างสุดเนี่ยเราก็จะมีนิทรรศการหมุนเวียน ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะมีทั้งคิดจะมีทั้งภัณฑารักษ์ curator ข้างนอกข้างในเนี่ยช่วยกันจัดเปลี่ยนเกือบทุกเดือนอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่หยุดนิ่งเพราะเราเชื่อว่าลูกค้าเก่าก็จะได้อยากกลับมา หรือว่าเวลานักท่องเที่ยวมาเขาจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา
วันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งคือโลกของศิลปะหรือว่าโลกของพิพิธภัณฑ์คำแรกเลยคือผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์คำที่สองคือคำว่า curator
ครับ
เราอยู่ในห้องสมุดก็จะมีบรรณารักษ์แต่ว่าอยู่ในพิพิธภัณฑ์ curator เนี่ย
ภัณฑารักษ์
มีหน้าที่อะไรคะ
ก็เหมือนเป็นคนจัดแสดงครับค้นหาศิลปินหรือเลือกคัดผลงานรวมไปถึงการตีคอนเซปต์งานแล้วก็จัดรวมไปถึงการจัดแสดง